อืม โอเคอย่างนี้ก็แล้วกัน อ่าไม่ใช่เมื่อกี้ไง เมื่อกี้มีคนถามว่าเออถ้าสมมติแบบ ท่านนายกประกาศลาออกหรือยุบสภาท่านอนุทินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหมซึ่ง อ่ามันก็ไม่แน่นอนนะคะแต่ว่าใดๆเลยอ่ะวิถีวิถีทางหรือวิธีการทางประชาธิปไตยที่มันทำได้อ่ะมันมีเยอะอันนี้มันก็อยู่ที่ตัวท่านนายกเองหรืออยู่ที่รัฐบาลเองจะประเมินการว่าควรจะทำยังไงควรจะหาทางออกยังไงที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าท่านแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องที่มันเกิด ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะคะเรื่องเอ่ออะไรอ่ะเรื่องการทูต เขามันจะมีเนาะเรื่องวัฒนธรรมการทูตอะไรเป็นอีกเรื่องนึงนะคะเราจะไม่พูดเรื่องนั้นแต่เราจะพูดแค่ว่าพอมันมีคลิปเสียงออกมาอย่างเงี้ยแล้วท่านนายกก็ดันยอมรับว่าเป็นคลิปเสียงท่านจริงอะไรแบบเนี้ยท่านจะแสดงความรับผิดชอบยังไงเพราะว่า หลายคำพูดในบทสนทนานะคะ หลายคำพูดในบทสนทนาต่อให้มันจะเป็นการสนทนาในทางลับซึ่งท่านอ้างว่าโดยปกติแล้วมันไม่มีผู้นำคนไหนเขาจะเอาคลิปเสียงมันเปิดมาเปิดไงแต่มันดันเป็นอีฮุนดุยไงอีฮุนดุยมันดัน มันดัน มันดันหักเหลี่ยมท่านนายกก็แหละต้องพูดตามตรงอ่ะก็ไม่อยากจะพูดว่าท่านนายกไม่ทันเกมเขาหรืออะไรใดๆอ่ะนะ อีฮุนดุยมันก็อาศัยความเก๋าเกมกว่าโดยที่มันไม่จำเป็นจะต้องแคร์และสนใจอะไรผู้นำของประเทศเราอยู่แล้วเพราะว่าการที่มันเอาคลิปเสียงออกมาเปิดแบบเนี้ยมันก็มีแต่ผลดีกับมันไง มันก็ได้คะแนนนิยม ใช่ไหมล่ะตอนหลังมันก็โดนบุกเยอะไง คอมเมนต์ฝั่งคนไทยก็ไปถล่มมันเยอะอะไรมันเยอะมันก็คงแบบอ๋อโอเคมึงด่ากูเยอะใช่ไหมกูด่ามึงเยอะนี่เดี๋ยวกูเอาคลิปเปิดให้ดูว่ากูคุยกับนายกพวกมึงเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วมึงดูท่าทีของนายกมึงนะที่มีกับกูมันจะน่าจะประมาณนั้นแหละ feel แบบไม่รู้นะต่อให้จะเป็นผู้นำระดับโลกผู้นำประเทศในความรู้สึกของดิฉันนะมนุษย์มันมีความอคติ มันมีความอคติสี่อีฮุนดุยนี่ก็คงจะแบบเลือดขึ้นหน้าโกรธไง โกรธคอมเมนต์คนไทยไปคอมเมนต์มันเยอะมันก็ไม่รู้สิดิฉันอันนี้ดิฉันดิฉันวิเคราะห์พูดแบบไม่รู้นะตามตามตามความรู้อันอันอัน อันมีอยู่ น้อยนิดของดิฉันนะนะฮะอืมเพราะดิฉันไม่ใช่เป็นคนตามตามการเมือง อีฮุนดุยนี่ก็น่าจะโกรธ ก็เลยว่ามึงมาด่ากูเนี่ยมึงดูด้วยนะว่านายกมึงอ่ะคุยกับกูว่าอะไรบ้างยังไงบ้างนี่มึงพวกมึงฟังกันไว้ นะนั่นแหละ ยุให้ลำ ยุให้ลำตำให้รั่วใช่ไหมดิฉันใช้คำถูกหรือเปล่าไม่รู้แหละเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นในในในสภาวะแบบนี้ที่เรามีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านแล้วเรามาตีกันเองเรามาตีกันเองมันเกิดมันเกิดความไม่มีเสถียรภาพไม่ว่าเสถียรภาพของรัฐบาลของกองทัพของประชาชนอะไรเนี้ยคนที่ได้ประโยชน์คือใครคะอีฮุนดุยได้ค่ะ พวกเราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้นะอีฮุนดุยมันได้เต็มเต็ม มันปล่อยให้เราตีกันเอง มันปล่อยให้เราตีกันเองไง เข้าใจไหม มันปล่อยให้พวกเราตีกันเองพวกมึงตีกันกูได้ประโยชน์ อันนี้เราไม่พูดถึงในแง่ว่าถ้าเกิดการรัฐประหงรัฐประหารอะไรเราก็ไม่มีความชอบธรรมในเวทีระดับโลกอีกอะไรอีกใช่ไหมคะใครได้ประโยชน์ใครอีฮุนดุยได้ประโยชน์กับลูกมัน มันก็ได้ประโยชน์เต็มที่ มันได้ประโยชน์อย่างเต็มที่เลย เออ นะคะอืมเห็นใจหลานด้วย อยากได้อะไรบอก อยากได้อะไรก็บอกมามันเหลี่ยมมันรอบจัด มันรอบจัดท่านนายกก็ไม่ทันอันนี้ถ้าพูดแบบว่า โอ้ยไม่อยากจะพูดว่าเห็นใจท่านนายกเนาะแต่ว่าหลายคำที่ท่านนายกพูดมันมีปัญหาจริงๆนะในคลิปเสียงอันนั้นน่ะ ไม่ว่าจะท่านจะใช้คำพูดที่ว่าเออเห็นใจหลานเถอะมันไม่ได้ท่านไม่ใช่กำลังดิวการค้า you know โอเคตื่นก่อน <laughs> you ไม่ได้กำลังดิวการค้าส่วนตัวคุณมันไม่ใช่เรื่องในตระกูลคุณในครอบครัวคุณ มันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ทางการค้าค่ะอันนี้มันคือผลประโยชน์ของประเทศชาติ you know โอเค การจะใช้คำการจะใช้คำพูดการเจรจาในลักษณะการทูตอะไรในลักษณะที่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศอ่ะมันต้องระมัดระวัง อย่างมากที่สุด มันไม่ใช่มาพูดเรื่องลุงลุงหลานหลานมันไม่ใช่ค่ะไปขอความเห็นใจอะไรมันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ทางการค้า no you know มันไม่ได้จะอีฮุนดุยมันไม่ได้กำลังจะมาซื้อสับปะรดค่ะ มันไม่ได้กำลังจะมาขอซื้อสับปะรด มันไม่ได้กำลังจะมาขอซื้อมันสำปะหลัง ถึงจะต้องไปเห็นใจมัน ตอนนี้มันยื่นศาลศาลโลกแล้วมันจะเอาดินแดนเพิ่มเติมมันคือการปกป้องอธิปไตยมันคือผลประโยชน์ของประเทศชาติซึ่งมันใหญ่โตมโหฬารมากคุณรับผิดชอบไม่ไหวหรอก แล้วคุณจะให้เขาว่ายังไงเวลาเขาพูดว่าตอนที่คนอื่นเป็นรัฐบาลไม่มีปัญหาแต่พอเป็นรัฐบาลฝั่งเนี้ยเพื่อเพื่อไทยนู่นนี่นั่นมาปัญหาเกิดก็แสดงว่าอะไรเขาไม่ได้เกรงใจคุณไง อีฮุนดุยมันไม่ได้เกรงใจคุณไงมันเห็นคุณเป็นเด็ก นะคะอันนี้พูดด้วยความเคารพท่านนายกนะ เขามองคุณเป็นเด็กเป็นหลานอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะมันไม่ได้คุณคือประมุขฝ่ายบริหารนะคะ คุณเป็นประมุขฝ่ายบริหารนะคุณอยู่ในประเทศคือคุณคือนายกรัฐมนตรี คุณเป็นประมุขฝ่ายบริหาร คุณมีอำนาจสั่งการทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะคุณไม่ใช่อุ้งอิงที่เป็นลูกท่านนายกคุณต้อง ยูต้องแบบเวลายูจะแบบทำงานน่ะยูต้องจับหัวยูก่อนนะว่าตอนนี้ยูสวมหมวกอะไร ยูไม่ใช่หลานอีฮุนเซนยูไม่ได้สวมหมวกความเป็นหลานความมีสัมพันธ์หรือยูไม่ได้สวมหมวกความเป็นลูกท่านอดีตท่านนายกท่านทักษิณทำไมไม่ใช่ยูคือประมุขฝ่ายบริหารของประเทศค่ะยูแบกศักดิ์ศรีแบกเกียรติยศของประเทศค่ะ นอกจากการแบกหน้าแบกตาของยูเองแล้วก็คือยูแบกเกียรติยศเกียรติภูมิของประเทศค่ะ แบกความคาดหวังของประชาชน เวลาที่ยูไปทำอะไรแบบนี้แล้ว เขมรมันหัวเราะเยาะเนี่ยเขาไม่ได้หัวเราะเยาะคุณนะคะเขาหัวเราะเยาะประเทศ เพราะยูแบกเกียรติยศของประเทศ เกียรติยศเกียรติภูมิของประเทศค่ะเพราะฉะนั้นยูต้องระมัดระวัง ยูต้องระมัดระวังนะคะ มันไม่ใช่เรื่องธุรกิจในครอบครัวในตระกูลโอเคความสัมพันธ์ส่วนความสัมพันธ์ไม่ได้บอกว่านายกรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับใครอะไรใดๆนั้นแต่ถ้ามีอ่ะยิ่งต้องระมัดระวังอย่างที่ดิฉันพูดไงว่าถ้าสมมติแบบเคสแบบเนี้ย ท่านนายกตัดสินใจจะทำอะไรหรือจะพูดจะคุยอะไรมันจะเป็นเรื่องที่มันลำบากใจด้วยความที่ท่านนายกท่านมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผู้นำในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งกำลังเป็นปัญหากับเราท่านนายกก็ต้องให้คนอื่นที่เป็นคนกลางเข้าไปทำ ท่านนายกต้องไม่ทำ ไม่ทำด้วยตัวเองไม่ใช่ต่อสายอะไรตัวเองเนี้ยต้องไม่ทำต้องระมัดระวังทางการทูตทางการคุยทางอะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องระมัดระวังให้คนกลาง ให้รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงไปสิ ไม่ไรไม่รู้อ่ะท่านควบด้วยหรือเปล่าดิฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าท่านควบท่านก็ต้องให้คนอื่นอ่ะไปทำให้รัฐมนตรีท่านอื่นไปทำที่ตัวท่านน่ะจะต้องไม่ไป เกี่ยวข้องเองเพราะว่าด้วยภาพลักษณ์ท่านที่มันมีความสัมพันธ์ส่วนตัว ไม่งั้นท่านจะไปปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติได้ไง ท่านพูดอะไรท่านก็ต้องเกรงใจเขา ใช่ไหมล่ะเวลาท่านพูดท่านอะไรท่านก็ต้องเกรงใจเขาอะเพราะว่าเขามีศักดิ์ เป็นลุงท่านน่ะไม่รู้ว่าเป็นลุงหรือเป็นเป็นไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าท่านทักษิณกับกับอีฮุนดุยใครแก่กว่ากันดิฉันไม่รู้แต่ท่านมีศักดิ์เป็นหลานเขาว่า ท่านมีศักดิ์เป็นหลานเขาว่า มันไม่ได้นะคะอันตรายนะคะ แล้วความเชื่อมั่นเสถียรภาพมันไม่มีตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่จาก คนที่เขาเคยมีความคาดหวังนะคะอันนี้ดิฉันพูดดิฉันไม่พูดแทนใครเอาอย่างตัวดิฉันเองก็แล้วกันดิฉันน่ะดิฉันสึกมาเป็นชาวบ้านคนหนึ่งและดิฉันมีสิทธิ์มีเสียงเท่าคนอื่นดิฉันก็มีความคาดหวังและมีความเชื่อมั่นเออดีแล้วที่เรามีรัฐบาลจากการเลือกตั้งแล้วก็คาดหวังว่ารัฐบาลจากการเลือกตั้งจะมีวิสัยทัศน์ที่ดีมีการทำงานที่ดีเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติได้เวลาไปประชุมระดับโลกหรืออะไรใดๆก็ดูมีเกียรตินะคะทุกคนต้อนรับขับสู้เพราะเป็นรัฐบาลที่มี มาจากการเลือกตั้ง ใช่ไหมคะทุกคนก็คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นประเทศก็จะเดินหน้าต่อไปได้ทำงานได้รัฐบาลมีเสถียรภาพนู่นนี่นั่น แต่พอแต่พอมีเคสแบบเนี้ย แต่พอมีเคสแบบเนี้ยเกิดขึ้นเนี่ยเคสชายแดนเนี่ย กับกับเขมรเนี่ยกับอีฮุนดุยเนี่ย หลายหลายคนนะดิฉันมั่นใจนะไม่ใช่แค่ดิฉันหรอกหลายๆคนที่เขาอาจจะเคยมีความเชื่อมั่นในในตัวคุณในพรรคคุณเนี่ยหายไปเลย มันหายไปเลย แล้วแล้วท่านอย่าไปพูดว่าทหารที่ทหารทำแบบนี้เขาเท่เขาอะไรมันอยู่ที่ท่านเองค่ะ ที่จริงท่านสามารถเรียกคะแนนเสียงจากเรื่องนี้ได้เยอะมากจากเรื่องประเด็นเรื่องชายแดนเนี่ยถ้าท่านฟังเสียงของนักปราชญ์ฟังเสียงของความมั่นคงทำงานร่วมกับทหารแท็กทีมกับทหารทำงานดีๆจับมือกันท่านจะได้คะแนนเสียงเยอะมาก แต่นี่ท่านขออนุญาตใช้คำสุไม่สุภาพท่านเสือกไม่ทำไง ท่านไม่ทำอะไรที่มันเป็นมติของเสียงส่วนใหญ่ไม่ได้มติในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าการไปลงคะแนนหรือก่อนท่านไม่ยุคนี้มันมีโซเชียลอะ แล้วท่านนายกท่านก็เป็นคนเล่นโซเชียลอะ ท่านก็ไปสำรวจความเห็นของชาวบ้านในโซเชียลก็ได้ว่าเขามองเคสนี้แบบไหนเขาต้องการอะไรบางทีอ่ะมันไม่ใช่ทำไมต้องมาทำประชามติกันนู่นนี่นั่นหรอกเป็นนายกท่านต้องแบบหูตาว่องไวอ่ะแล้วท่านเป็นคนรุ่นใหม่ท่านก็ใช้โซเชียลมันเป็นประโยชน์ที่สำรวจความเห็นว่าคนส่วนใหญ่เขามองรัฐบาลกับเรื่องนี้ยังไง เขาไม่พอพอใจท่านแบบไหนยังไงท่านก็ดูดูความคิดเห็นดูทิศทางของประชาชนและก็ ดำเนินนโยบายหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรโดยการที่ โดยการที่รับฟังแล้วก็เคารพมติเสียงของคนส่วนใหญ่ที่เขาอยากให้มันเป็นแบบนั้นแต่ท่านไม่ทำ ท่านไม่ทำ แต่ทหารเขาทำไงทหารเขา ทหารเขามีไม่รู้สิทหารเขามีหน้าที่ของเขาชัดเจนเข้าใจไหมทางเป็นทหารเนาะเขาไม่ได้อะไรเขาแค่รู้สึกว่าอ้าวหน้าที่ทหารเอาอย่างท่านแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยท่านก็มีหน้าที่คือท่านต้องปกป้องอธิปไตยเขาก็ชัดเจนเขาก็ทำงานตามอุดมการณ์ของเขาชัดเจน เขาไม่ได้ทำอะไรเกินหน้าที่นะคะ ถ้าแม่ทัพท่านก็ไม่ได้ทำอะไรเกินหน้าที่หน้าที่ของท่านแค่ท่านรู้สึกว่า หน้าที่ของท่านคือท่านต้องปกป้องอธิปไตย ของประเทศชาติ มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเรื่องอื่นคืออธิปไตยและความมั่นคงท่านก็ต้องปกป้อง ไม่ใช่ไปโอนอ่อนแล้วทำให้เราสูญเสียดินแดนหรืออะไรใดๆอีกท่านก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่ว่าท่านไม่ฟังเสียงของรัฐบาลนะของรัฐบาลซึ่งถือว่าเป็นนายท่านจะไม่ต้องฟัง เห็นมีการไปประชุมประชุมอะไรกันนะนะ ท่านก็รับฟังแต่ว่าใดๆคือเขาก็มีหน้าที่ชัดเจนว่า เขาก็ต้องปกป้องอธิปไตยและประเทศชาติ เข้าใจไหมล่ะ แล้วท่านจะไปบอกว่าอ๋อที่เขาออกมา action แบบนี้แล้วทำให้เขาเท่ไม่ใช่เพียงแค่ว่าท่านไม่ทำสิ่งที่ท่านควรทำการ การรับฟังมติเสียงคนส่วนใหญ่การรับฟังมติเสียงคนส่วนใหญ่ของคนในประเทศและพยายามดำเนินนโยบายอะไรก็ได้ที่คนในประเทศรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยท่านที่ท่านนายกท่านทำอ่ะท่านกำลังปกป้องผลประโยชน์ของประเทศนะ ถ้าท่านทำคนก็จะเห็นใจท่านก็เหมือนมีภาพที่คนน่ะตอนแรกคนก็ด่าท่านเยอะมากด่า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 เพราะเขารู้สึกว่ามีแค่ทหารน่ะที่ออกมา action ออกมาแบบชัดเจนแนวทางชัดเจนว่าไม่ไม่ให้ ไม่ให้ลุกล้ำไม่ได้เราไม่ถอยถ้ามึงไม่ถอยก็ว่าไม่ถอยปิดด่านก็ปิดด่านตัดน้ำตัดไฟก็ตัดน้ำตัดไฟ ประกาศกฎอัยการศึกก็คือประกาศไม่ให้ไม่ได้เขาชัดเจนไง แต่ท่านไม่ชัดเจนน่ะแต่ท่านกลับไม่ชัดเจน แต่ทหารเขาทำงานชัดเจนท่านก็เสียคะแนน ตอนแรกคนด่าท่านเยอะแยะมากมายไปหมดจนตอนหลังที่มีการไปประชุมที่บ้านอะไรนะพิษณุโลกหรืออะไรที่ฉันจำไม่ได้ขอโทษนะคะจำชื่อบ้านไม่ได้ ที่เอาผบ.เหล่าทัพเอาอะไรไปประชุมกันแล้วมีเสถียรภาพทำงานร่วมกันเออคะแนนเริ่มกลับมานิดนึง คะแนนเริ่มกลับมานิดนึงเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นผู้คนแบบเอออย่างนี้ที่อยากเห็นแบบนี้เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกันตอนนี้จับมือกันก่อนท่านนายกจับมือกับผบ.เหล่าทัพทำงานและปกป้องรักษาอธิปไตยของประเทศไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกอะไรก็ว่าไปทำให้มันเต็มที่ คนก็เออเริ่มเออเริ่มกลับมามีความเชื่อมั่น อยากให้โอกาสอยากให้นายกทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่พอมีคลิปเสียงไปหมดเลย เออเขาไม่ใช่ฝั่งเขาไม่ใช่ฝั่งเดียวกับพวกเรา พวกใครคะ ท่านพูดแบบนี้ท่านก็เสียแต้มแล้วท่านพูดกับใครเพราะว่าทหารเขามีหน้าที่ชัดเจนเขาทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยถ้ากับเรื่องนี้นะเรื่องการปกป้องอธิปไตยอ่ะ อันนี้เราไม่ได้พูดในเวอร์ชั่นของการที่ทหารเข้ามายุ่งกับการเมืองนะซึ่งอันนั้นน่ะดิฉันคิดว่าหลายคนเขาแบ่งแยกได้ดิฉันก็ยังแบ่งแยกได้ต่อให้ดิฉันจะสนับสนุนทหารขนาดไหนในการที่ปกป้องอธิปไตยดิฉันก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทหารทำรัฐประหารนะคะ ไม่ได้ต้องการนะ ดิฉันก็ยังศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยเชื่อมั่นแต่ว่าถ้าเป็นประเด็นเนี้ยเคสเนี้ยเคสการปกป้องดินแดนเคสอะไรแบบเนี้ย ดิฉันอยู่ฝั่งทหารค่ะ ดิฉันอยู่ฝั่งทหารค่ะ และการที่ท่านมาบอกว่าไม่ได้ฝั่งเดียวกับพวกเราพวกใครเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาอยู่กับทหาร และท่านจะเป็นศัตรูกับทหารไม่พอท่านจะเป็นศัตรูกับประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งร้อยทั้งร้อยในเรื่องการปกป้องอธิปไตยเขาต้องเข้าข้างทหารอยู่แล้วใครจะไปอยู่ฝั่งท่าน มันเหมือนการที่ท่านทำละฆ่าตัวเองอะ <laughs> ดิฉันไม่อยากจะพูดแบบนั้นแต่ดิฉันรู้สึกว่าไม่ฉลาดเลยไม่มีความฉลาดอะไรเลยอะ ท่านจะเป็นศัตรูกับทหารท่านก็เหนื่อยแล้วนะนี่ท่านจะจะมาเป็นศัตรูกับคนทั้งประเทศอีกเหรอเพราะเคสนี้ไม่มีใครอยู่ฝั่งท่านหรอก ใครเขาจะไปอยู่ฝั่งท่านเอาถ้าท่านฟังดิฉันนะคะท่านนายกอะดิฉันไม่รู้แหละว่าเดี๋ยวดิฉันจะเอาคลิปไปลง ใครอยู่ท่านนายกนะเปิดให้ท่านนายกฟังทีเอ้า อ่ะเทศให้เอาบุญก็ได้ <laughs> อันนี้พูดจากใจของคนที่แบบกลางๆเลยนะ ท่านดำเนินนโยบายผิดพลาดมากค่ะ ยุบสภาอย่างเดียวดิฉันแนะนำถ้าท่านลำบากใจท่านลำบากใจโดยตัวของท่านเองท่านไม่เอาคนกลางเข้าไปแก้ปัญหาท่านจะแก้ปัญหาเองและแก้ปัญหาภายใต้ความสัมพันธ์ของตระกูลของครอบครัวความสัมพันธ์ส่วนตัวพังแน่นอนถ้าแก้ปัญหาภายใต้ ความสัมพันธ์ส่วนตัวของตระกูลของครอบครัวพังตัวท่านพังพิพิ พินาศย่อยยับแน่ละเนระนาดไม่มีใครอยู่ข้างท่านค่ะดิฉันเตือนเลย ยกเว้นว่าท่านตั้งคนกลางไปแล้วให้แก้แล้วท่านพร้อม support ท่านไม่ยุ่ง ท่านไม่เห็นกับความส่วนตัวไม่กลัวว่าอีฮุนดุยมันจะโกรธท่านยังไงก็ตาม ถ้าท่านไม่เกรงใจมันเหมือนที่มันไม่เกรงใจท่านนะ ง่ายจะตายหา ท่านต้องไม่เกรงใจอีฮุนดุยเหมือนที่มันไม่เกรงใจท่านเลยมันเห็นท่านเป็นเด็กท่านนายก ท่านต้องตื่นก่อนภาษากระเทย ท่านก็ดีนะท่านสนับสนุนฉันชอบพาที่ท่านแบบสนับสนุน แอล จี บี ที สมรสเท่าเทียมอะไรนู่นนะท่านฟังเสียงกระเทยเถอะค่ะถ้าท่านทราบสนับสนุนกระเทยจริงๆฟังเสียงกระเทยเถอะค่ะกระเทยออกมาให้ความเห็นแล้ว ฟังเสียงกระเทย เออท่านต้องเลิกเกรงใจอีฮุนดุยเหมือนที่มันไม่เกรงใจท่านค่ะท่านก็รู้ท่านก็พูดเองท่านให้สัมภาษณ์ท่านบอกว่าเนี่ยเขาอะไรอ่ะ เขาอะไรนะเขาทำเพราะเขาเรียกคะแนนนิยมเอาก็รู้นี่ก็รู้ทั้งรู้ก็ยังจะไปเป็นหมากให้เขา ก็รู้ทั้งรู้แต่ยังจะไปเป็นหมากให้เขาไปเป็น ไปเป็นตัวตลกในสายตาเขา เดี๋ยวมีคลิปยาวออกมาอีกไม่รู้อะไรอีกอะท่านพัง ถ้าบริหารไม่ได้สวยจบสวยๆเลยท่านแสดง power ไปให้คนจดจำก็ยังดีนะเอาไปด้วยตัวเองอย่างเงี้ยเอา ลาออกเอาคนอื่นในพรรคขึ้นมาเป็นรักษาการหรือประกาศยุบสภาไปเลย ท่านอย่าไปดูถูกดูแคลนความเดือดดาลใจของผู้คนนะคะ เรื่องชาติมันเรื่องใหญ่มากนะท่าน ดิฉันอยากเตือนท่านนะคะด้วยความเป็นกัลยาณมิตรเลยเรื่องชาติเรื่องใหญ่มาก ไอ้สิ่งที่น่ากลัวคือท่านต้องระวังว่า คนที่มันรักท่านกับเกลียดท่านมันจะจับมือกัน จับมือกันแล้วมันจะขับไสไล่ส่งท่านน่ะท่านระวังให้ดีนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีประเด็นเนี้ยโอเคเสียงแบบเสียง support ท่านอะไรท่านเอาพูดตรงๆในทางการเมืองเพราะคนเกลียดพรรคส้มเยอะ คนเกลียดพรรคส้มเยอะ เขาก็จึงรู้สึกว่าโอเคได้เพื่อไทยมาก็ไม่เป็นไรว่าแต่เอาส้มอ่ะกูไม่เอาดิฉันไม่ได้บอกว่าดิฉันเข้าข้างใครนะอันนี้ดิฉันวิเคราะห์การเมืองเฉยๆที่คนเขาที่คนเขา support ท่านหรือว่าอะไรใดๆท่านเพราะเขารู้สึกว่า เอาแดงดีกว่าเอาส้มตอนนี้การเมืองไทยมันเป็นแบบนี้ เอาแดงดีกว่าเอาส้มแต่ถ้าท่านทำอย่างนี้นะอีคนที่มันเคยเกลียดส้มมันก็จะจับมือกับอีส้มแล้วก็มันก็ ถีบท่านออกไป เพราะชาติระวังนะคะชาติมาเป็นที่หนึ่ง ชาติศาสตร์กษัตริย์ชาติสำคัญที่สุดเลย ชาติเป็นเรื่องใหญ่มากท่านอย่าไปดูแคลน ท่านอย่าไปดูแคลนนะคะท่านพักเรื่องนี้เลยท่านไม่ต้องไปจัดการด้วยตัวเองเลยท่านให้คนคนกลางเข้าไปทำงาน ท่านให้คนกลางเข้าไปทำงานและลืมเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว ลืมว่าอีฮุนดุยมันเคยเป็นท่านเคยเป็นหลานมันอะ ลืมไปเลยว่าท่านเคยเป็นหลานมันเพราะนี่คือเวทีระดับประเทศ ท่านอยู่ในฐานะเป็น เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะไม่ใช่เป็นหลานของอีฮุนเซนแค่ถ้าท่านคิดด้วย mindset ว่าท่านเป็นหลานอีฮุนเซนก็จบแล้ว ท่านจะไม่มีทางปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้เพราะท่านจะต้องเกรงใจมัน ถ้าท่านยังมี mindset ว่าท่านคือหลานมันอะจบท่านไม่ต้องไปคุยเรื่องนี้ปัญหาเรื่องนี้มันใหญ่เกินตัวท่านไปเยอะมาก ท่านต้องคิดว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศ เวลาท่าน เวลาท่านอยู่ในทำเนียบท่านบริหารจัดการแก้ไขปัญหาอะไรท่านมีเกียรติภูมิ มีความเป็นนายกค่ะท่านไม่ใช่ท่านไม่ใช่หลานสาวของใครโดยเฉพาะของอีพวกหอกข้างแคร่ ไม่ใช่หลานของอีพวกหอกข้างแคร่ค่ะถ้ายังมองว่าตัวเองเป็นหลานของพวกหอกข้างแคร่ที่จะคอยมาแบบเสี้ยมคอยมาแบบจะมาแบบอะไรอะ อะไรอะ ขโมยอันนั้นขโมยอันนี้ ถ้ายังเข้าข้างพวกขโมยหัวเคนอยู่ท่านก็ไม่มีใคร support ท่านหรอก <laughs> ที่ฉันพูดด้วยความจริงใจ นะถ้าท่านยังถ้าท่านยังเห็นแก่พวกขโมยหัวเคนอยู่นะ <laughs> ไม่มีใคร support ท่านหรอกค่ะ เหนื่อยท่านเหนื่อยแล้วค่ะท่านนายก ดิฉันพูดแค่นี้แหละ นะ ยุบสภาไปเถอะยุบสภาไปซะ หรือไม่ก็ อันดับแรกเลยนะที่ทำได้คือหนึ่งเปลี่ยนคนพูดคุยเรื่องนี้ เปลี่ยนคนพูดคุยเรื่องนี้ท่านต้องไม่คุยเองไม่ต้องไปยุ่งเลยกับปัญหาเรื่องนี้สั่งการในฐานะท่านนายกรัฐมนตรีและให้คนที่เป็นคนกลางจริงๆมีบารมีจริงๆ คุย และท่านต้องไม่มี การพูดคุยในทางลับใดๆกับอีฮุนดุยอีกห้ามมีเด็ดขาด มันอาจจะพอกู้ความเชื่อมั่นมาได้บ้างแต่อาจจะยากนิดนึง กับสองท่านลาออกเลยสองท่านลาออกแสดงสปิริตเลยโอเคถ้าเป็นต่างประเทศนะดิฉันว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะมันเป็นเรื่องความมั่นคงนะคะท่าน หลายประโยคของท่านนะมันเป็นมันเป็นเรื่องความมั่นคงเลยนะ ท่านมองว่ากองทัพไม่ใช่พวกพวกเราเนี่ยกองทัพไม่ใช่พวกเราหนึ่ง อยากได้อะไรบอกหนึ่ง หลานหนึ่งเนี่ยสามอันเนี้ย keyword สามอันเนี้ยค่อนข้างหนักมาก เป็นเรื่องความมั่นคงเลยนะท่านต้องแสดงความรับผิดชอบ นะคะไม่มีใครไว้วางใจท่านนะคะท่านไม่ต้องไปรอให้เอ่อท่านไม่ต้องไปรอให้สสในสภาไม่ไว้วางใจท่านนะคะท่านสำรวจความเห็นได้เลยประชาชนตอนนี้ทักเท่าไหร่ที่ไว้วางใจท่านอยู่มีไม่ใช่ว่าไม่มีหรอกคนที่มันชื่นชอบยังไงมันชื่นชอบก็มีมันมีคนมาคอมเมนต์เพจดิฉันอยู่แต่ส่วนใหญ่ เขาไม่ไว้วางใจท่านในการบริหารราชการแผ่นดินแล้วค่ะประชาชนส่วนใหญ่นะคะ ลาออกแล้วให้คนอื่นเข้ามาทำแทนที่ดูเขาดูมี ไม่อยากจะพูดนะไม่อยากจะอันนี้เข้าใจแหละว่าว่าท่านนายกก็บางอย่างท่านหลายท่านเรื่องเรื่องหลายเรื่องท่านทำดีและท่านต้องแบกอะไรเยอะแต่ควรเอาคนที่มี มี พรรษาเอาใช้แบบพระและเอาคนที่มีพรรษาการที่แก่กว่าท่านนายกมาทำงานเรื่องนี้เถอะค่ะ เอาคนที่ดูมีพรรษาการกว่านี้ เอาคนที่ดูมีพรรษาการกว่านี้มาทำงานเถอะค่ะ ถ้าตราบใดยังมีปัญหาเรื่องชายแดนอยู่นะถ้าปัญหาเรื่องชายแดนไม่มีแล้วโอเคเป็นการบริหารประเทศทั่วๆไปอะไรแบบนี้ดิฉันโอเคโอเคประชาชนอาจพอโอเคได้แต่ถ้าตราบใดยังมีปัญหาเรื่องชายแดนหรือกับเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านแบบอีฮุนดุยที่มันยังไม่จบเนี่ย ท่านออกไปเถอะค่ะเอาคนแก่พรรษามาทำงานอย่างน้อยเห็นแก่ประเทศชาตินะคะ นะอย่างน้อยก็เห็นแก่ประเทศชาติเถอะถ้าท่านไม่ลาออกก็ยุบสภาไป มีสองอย่างอันนี้พูดขอแสดงความคิดเห็นในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ ที่มีสิทธิ์มีเสียงในประเทศนี้นะคะเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะ จบจบ